สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็มีการประกาศข้อมูลสำคัญทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ถึง สอง ตัวด้วยกันเลยปรากฏว่าตัวเลขนะครับในเรื่องของตลาดแรงงานนะหรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยออกมาดีขึ้นนะครับ ก็คือมีคนยื่นตกงานน้อยลงนะฮะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด เค นะครับ ซึ่งน้อยกว่าคาดการณ์แล้วก็น้อยกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับ ส่วนตัวเลข พี พี ไอ นะครับ หรือว่าดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ยที่มาเป็นตัวเลขสะท้อนเงินเฟ้อนะครับ ในฝั่งผู้ผลิตว่าราคาต้นทุนของสินค้าและบริการยังคงสูงอยู่หรือเปล่านะครับ ปรากฏว่ามันก็ยังสูงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันออกมาน้อยกว่าคาดการณ์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนนั้นมองว่าเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำ impact อะไรให้กับตลาดเรามากมายนักนะครับ โดยเฉพาะราคาทองคำนะ เมื่อวานเราจะเห็นว่าวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ มีการเทลงมาประมาณ สิบ เหรียญรับข่าวตัวเลขสหรัฐออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าในภาพรวมตอนนี้นะครับ ทีมของตลาดเนี่ยเชื่อว่า นักลงทุนนะครับยังคงมองว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงสอง ครั้งในปีนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะชะลอหรือว่าปรับลดในช่วงสิ้นปีนะครับ เรียกง่ายๆว่าไอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะนะครับใช้คำว่าน่าจะสิ้นสุดภายในสิ้นปีนี้นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยยิ่งตัวอ่อนค่าลงด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูกันตามเทคนิคนะครับ เราจะเห็นว่าดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ USDX ของเราเนี่ยก็มีการปรับตัวอ่อนค่าลงหลุดกรอบ triangle ไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า นะครับตอนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังนะครับว่าราคาเนี่ยอาจมีการ ย่อตัวนะครับ หรือว่า rebound นะจากการที่ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญบริเวณประมาณ เก้าสิบเก้าจุดสามแปดห้า นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับสำคัญแล้วก็เป็น demand zone นะครับที่นักลงทุนควรจะต้องจับตามองนะครับ มีโอกาสที่จะเด้งกลับไป test ตัว กรอบ triangle ที่หลุดมาได้นะครับ ในวันนี้นะประกอบกับเป็นวันศุกร์ด้วยนะครับสำหรับ ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่ถือ buy ทองคำไว้ buy ยูโรเทียบดอลลาร์ buy ปอนด์เทียบดอลลาร์นะครับอาจจะต้องพิจารณานะครับหาจังหวะทำกำไรแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ อันนี้ก็เตือนไว้นะครับ เพราะว่าในวันนี้นะครับยังไม่มีข่าวสารอะไรที่น่าจะมี Impact กับตลาดมากมายนักนะครับ เพราะว่าไม่มีข่าวสามดาวเลยนะครับ หลักๆเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของอ่าราคาการส่งออกนะครับดัชนีราคาสินค้านำเข้าของทางสหรัฐนะแล้วก็คาดการณ์เงินเฟ้อระยะยาว ห้า ปีของทางมิชิแกนนะครับ ซึ่งตัวเลขถ้ามันออกมาไม่ฉีกมากนะครับ ไม่โดดจากครั้งก่อนแล้วก็ของเดิมมากเนี่ยคาดว่าน่าจะไม่ได้ทำ Impact อะไรกับตลาดได้นะครับ วันนี้เราน่าจะเล่นกันในทางเทคนิคได้นะครับ เพราะว่าในทางเทคนิคนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมุ่งเน้นไปที่ราคาทองคำนะครับ แน่นอนว่า เราทราบกันดีนะครับ ว่าเขากำลังทำ pattern invert head and shoulder กันอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาเนี่ยก็ได้ปรับตัวสูงขึ้นไปแล้วนะครับนะแล้วก็ผมลองวัดดูนะครับ เป้าระหว่าง neckline ไปยัน low นะครับที่ทำ invert head and shoulder เนี่ยตอนนี้นะครับหลักๆ และแนวต้านสำคัญเนี่ยผมให้ไว้ที่ หนึ่งพัน ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ โดยประมาณนะครับ ถ้าบริเวณนั้นเนี่ยมีสัญญาณ ปรับตัวลงนะครับ ก็สามารถหาจังหวะทำกำไรฝั่ง sell ได้นะครับ หรือนะครับ หรือในอีกในหนึ่งถ้าเกิดว่าลงวันนี้เลยนะครับ ลงตรงนี้เลยเนี่ยไม่สามารถขึ้นไปแตะ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ได้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับ จะเป็นแนวรับแล้วก็ demand zone ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ที่เราจะเทรดกันในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยว่ากันใหม่นะครับ ว่าทิศทางจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่าราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนนะครับ แล้วก็แนะนำว่าพยายามอย่าถือออเดอร์นะครับ ข้ามสัปดาห์นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเราไม่ทราบเราไม่ทราบเลยไม่รู้เลยนะครับ ว่าในช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีข่าวสารอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับราคาทองคำนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ก็ยังปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับ หลังจากที่เฟดเองก็ มีโอกาสที่จะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสิ้นปีนี้นะครับ รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็ออกมาดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรา buy อยู่นะครับ หรือเรา เรายังไม่มีออเดอร์ buy แล้วเราจะ buy เนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะจะ buy ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครถือไปตั้งแต่ด้านล่างแล้วนะครับ ก็แนะนำว่า แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านนะครับที่น่าสนใจ เพราะว่าจะมีทั้งโซน คิว เอ็ม แอล นะครับ มีทั้ง Supply Zone นะครับ แล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดของการทำกำไร Target ในของ Pattern Triangle ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ข่าวสารมีไม่เยอะนะฮะ แต่ให้ระวังการเทขายในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์พอดี แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ